ขอเป็นสองช็อตนะครับช็อตแรกขออนุญาตเป็นใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนได้เลยครับ
ภาพแรกครับ ภาพที่สองครับ ข้างหลังเชิญครับ
อีกภาพหนึ่งเราอาจจะต้องขยับห่างกันสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ถอดหน้ากากอนามัยถ่ายภาพร่วมกันนะครับ โดยด้านบนเวทีนี้ก็จะประกอบไปด้วยคณะและก็ทีมงานผู้วิจัยนะซึ่งเก่งทุกทุกท่านเลยครับ
ครับตอนนี้ครับ
ขออนุญาตอีกหนึ่งช็อตได้ไหมครับทุกท่านกดยกนิ้วโป้งครับกดไลค์ครับยกนิ้วโป้งขึ้นมาครับนี่แหละครับวช.ก็เจ๋งครับนักวิจัยก็เจ๋งทุกท่านเนี่ยแหละก็มีส่วนความสามารถอย่างยิ่งเลยครับส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้งานวิจัยต่างๆนั้นได้รับการยอมรับได้รับการเผยแพร่และวันนี้เราจะมาฟังกันครับว่าผลงานวิจัยของวิทยากรของเรานั้นเจ๋งขนาดไหนนะฮะ ในช่วงนี้นะครับเรียบร้อยนะครับพี่ๆสื่อมวลชนครับขอเสียงปรบมืออีกสักหนึ่งครั้งนะครับเปิดบ้านในวันนี้นะครับหลังจากที่วันนี้เราได้พูดคุยแล้วนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์พี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าบางท่านเนี่ยต้องมีธุระในการไปทำข่าวต่อนะครับในครั้งหน้านะครับในวันที่สองมีนาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเราก็จะมี เอ็น อาร์ ซี ที Talk ครั้งที่สองนี่แหละครับเราจะเปิดบ้านงานวิจัยและนวัตกรรมโดยจะได้ร่วมพูดคุยกับวิทยากรคนพิเศษของเราครับศาสตราจารย์ดรสุชาติเชี่ยงฉิงครับซึ่งท่านเป็นนักวิจัยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกหนึ่งท่านด้วยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านได้ในทุกๆปีนะครับผม โดยผลงานที่ได้ต่อยอดไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการแพทย์เองที่ได้ใช้ประโยชน์มากเลยเมื่อสักเดือนก่อนนี้นะครับก็มีการนำชุดทางด้านการแพทย์นะครับไปมอบให้
ซึ่งในปีนี้ถ้าว่าด้วยเรื่องนวัตกรรมหรืองานวิจัยทางด้านการแพทย์หรือสุขภาพ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ สวัสดีครับเชิญได้เลยครับ
ก็คงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของโควิด สิบเก้า เป็นประเด็นสำคัญแล้วก็เร่งด่วนนะคะ ซึ่งในบทบาทของทางวช.ตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของการเป็น focal point ในเรื่องของการบริหารทุนวิจัยและนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโควิด สิบเก้า นะคะ ภายใต้กระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ซึ่งตั้งแต่ปี หกสาม ต่อเนื่องถึงหกสี่ นะคะ ที่ผ่านมาทางวช.ก็ได้มีการให้การสนับสนุนกับตัวผลงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเวชภัณฑ์ อุปกรณ์ที่มีความสำคัญเร่งด่วน ในสถานการณ์ที่มีความจำเป็นเร่งรัดในช่วงของการแพร่ระบาดในช่วงระลอกแรกนะคะ ซึ่งในช่วงดังกล่าวเนี่ยก็มีตัวแผนงานโครงการที่สามารถทำให้เกิดผลสำเร็จนะคะในการที่จะส่งมอบในเรื่องของตัวเวชภัณฑ์หรือตัวนวัตกรรมเนี่ยให้กับทางโรงพยาบาลให้กับตัวหน่วยทางด้านสาธารณสุขเพื่อให้เกิดการใช้งานทดแทนในเวชภัณฑ์อุปกรณ์ที่มีความจำเป็นทั้งในเรื่องของการลดต้นทุนแล้วก็มีมาตรฐานนะคะในปี ช่วงของ หกสิบสาม ที่เรื่องของสถานการณ์ระบาดเนี่ยได้ลด ลดความรุนแรงลงในช่วงหนึ่งก็ได้มีการติดตามในเรื่องของการให้ทุนที่เกี่ยวข้องกับการเยียวยาทางด้านสังคมเศรษฐกิจมีเรื่องของอวนะคะกระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์นวัตกรรมอวจ้างงานเราให้การสนับสนุนให้กับตัวภาคสถาบันการศึกษาในการจ้างงานให้กับน้องๆนักศึกษาที่จะเข้าไปทำงานกับพื้นที่หรือจังหวัดที่เป็นภูมิลำเนาโดยนำชุดข้อมูลความรู้ที่เกี่ยวข้องกับจารกรรมเนี่ยไปพัฒนาในส่วนของตัวท้องถิ่นหรือชุมชนอันนี้เป็นในส่วนของงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเยียวยาและผลกระทบยังไงก็ตามเมื่อมีการระบาดระลอกใหม่นะคะรวมถึงเรื่องของตัวสถานการณ์เรื่องวัคซีนเป็นจุดเน้นที่มีความสำคัญซึ่งตอนนี้ทางวช.ก็ได้มีความร่วมมือกับทางกรมการแพทย์นะคะกระทรวงสาธารณสุขภายใต้นโยบายของกระทรวงอวนะคะในการนำเรื่องของตัวการสนับสนุนเรื่องนี้เป็นประเด็นมุ่งเน้นสำคัญซึ่งตอนนี้ทางวช.ได้ให้การสนับสนุนกรมการแพทย์ซึ่งท่านเป็นตัวผู้บริหารแผนงานที่จะมีการทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการติดตามประสิทธิภาพประสิทธิผลของการใช้วัคซีนซึ่งเป็นโปรแกรมเตรียมพร้อมนะคะให้ทันกับ ช่วงเวลาที่วัคซีนกำลังจะเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนานี้แล้วนะคะในประเทศไทยซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมการแพทย์ท่านก็มีทีมงานนะคะในการดำเนินการวช.ในฐานะผู้สนับสนุนการวิจัยก็ทำงานร่วมกันซึ่งในสัปดาห์สัปดาห์หน้านะคะวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง นี้ทางท่านปลัดกระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยกรรมนะคะท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ศิริฤกษ์ทรงศรีวิไลร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะโดยกรมการแพทย์ก็จะมีการแถลงข่าวในเรื่องดังกล่าวนะคะซึ่งคิดว่าเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่มีความสำคัญของเรื่องของแผนงานส่งเสริมด้านวิจัยนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยเน้นในเรื่องประเด็นของโควิด สิบเก้า ค่ะค่ะ
วันนี้ท่านเป็นเป็นครั้งแรกที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการและจะมีแนวคิดใหม่ที่เราพบกับสื่อเดือนละครั้งค่ะแนวคิดเป็นยังไง
ค่ะ ในกิจกรรม เอ็น อาร์ ซี ที Talk เนี่ยอันนี้เป็นพื้นที่ของท่านสื่อมวลชนเลยนะคะที่จะให้เป็นเวทีประจำที่จะมีกิจกรรมที่จะให้เกิดการสื่อสารแลกเปลี่ยนกันเป็นประจำทุกเดือนซึ่งเราจะทำเป็นไทม์ไลน์ไว้นะคะเพื่อให้ท่านสื่อมวลชนเนี่ยได้สามารถ รับรู้รับทราบนะคะในส่วนของประเด็นที่จะมีเรื่องวิจัยกรรมช่วยสนับสนุนในสถานการณ์เร่งด่วนของประเทศซึ่งก็จะจัดเป็นประจำทุกเดือนนะคะคิดว่าเวทีตรงนี้เป็นของท่านสื่อมวลชนนะคะที่ท่านจะเข้ามาให้ข้อคิดเห็นให้ข้อเสนอแนะแล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนกับทางวช.นะคะ
ถามเรื่องงบประมาณที่จะสนับสนุนวิจัยของปีนี้ค่ะ
คือในภาพใหญ่ของประเทศนะคะงบประมาณก็อยู่ในก้อนกลมๆเนี่ยประมาณ สองหมื่น ล้านนะคะในส่วนที่เป็นงบที่มาจากกองทุนนะคะกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมกองทุนมมน ในส่วนของทางวช.เองก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานบริหารทุนที่รับงบประมาณมาจากกองทุนดังกล่าว ดังนั้นในส่วนของ